ไก่ลาดพี่น้อง ไก่บ้าน ไก่ปอกเนาะ ไก่ที่คั่วแล้วเรียบร้อยเนาะ มื้อนี้จะเฮ็ดต้มไก่ลาดไก่บ้านพี่น้อง ต้มใส่สมุนไพรหัวสีไคนั้นเอง หรือว่าตะไคร้นั่นเองจ้าเนาะ ไก่บ้านเนาะ ไก่ลาดหั้นแหละเนาะ โดยน้ำฟดน้ำเดือด เฮาก็เอาไก่ลงเรียบร้อยแล้วเนาะ ต้มแล้วพี่น้อง มีแต่ว่าเฮาจะตักฟองมันออกเนาะ ตักฟองอยู่นี่ออก เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ ต้มไก่บ้านใส่ตะไคร้ ใส่สมุนไพรบ้านเฮา วันนี้มีงานเนาะ งานกินข้าวซุมกันกับพี่น้อง พอดีวันเกิดหลานก็เลยได้กินต้มไก่หลายๆ โตเนาะ มากินต้มไก่นำกันเด้อ ท่านผู้ชมเด้อเนาะ ถ้าว่ามักก็อย่าลืมกดไลค์ให้แด่เด้อ เพื่อมีกำลังใจเนาะ ในการถ่ายคลิปต่อๆ ไปเนาะ ขอบใจทุกท่านที่แวะมาเบิ่งมาชมเด้อ ต้มไก่แซ่บแบบบ้านๆ เนาะ แซ่บๆ แบบบ้านๆ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องมากินนำกันเด้อ